สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับเรื่องเล่าเขย่าขวัญ ตอน ผีค้อย เชียงใหม่ในยุคก่อนปีพ.ศ. 2500 แถวอำเภอรอบนอกยังเป็นป่าเป็นเถื่อน ทางเชื่อมระหว่างหมู่บ้านก็เป็นทางล้อเกวียนเสียเป็นส่วนมาก หากเป็นถนนเส้นหลักก็เป็นดินลูกรัง รถรานานๆจะได้เห็นสักคันหนึ่ง ถือเป็นของแปลกใหม่มากทีเดียวในยุคสมัยนั้น หากใครได้นั่งรถโดยสารก็จะกลับมาคุยที่บ้านเสียเป็นคุ้งเป็นแคว บ้านเมืองยังคงดำเนินวิถีชีวิตที่เรียบง่ายตามแบบชาวบ้านล้านนา ไฟฟ้ายังไม่มี อาศัยแสงจากตะเกียงน้ำมัน ก๊าซ กันเป็นหลัก ถ้าดีหน่อยก็ตะเกียงเจ้าพายุ คุณยายเล่าว่า เมื่อท่านยังเด็ก ยุคนั้นพอตกค่ำตะวันลับฟ้า ถ้าไม่มีอะไรทำก็เข้านอนกันเป็นปกติ เด็กมักถูกผู้ใหญ่ไล่ให้เข้านอนก่อน เมื่อมุดเข้ามุ้งได้ก็ชักผ้าห่ม ขี้งาคลุมตัว ถ้ายังไม่หลับก็มองเงาวูบวูบวาบวาบข้างมุ้ง ที่มาจากตะเกียงข้างนอกจนกว่าจะง่วง เงามักดูบิดเบี้ยวใหญ่โตเกินจริง พาจินตนาการของเด็กหญิงให้บรรเจิดเป็นตัวนั้นตัวนี้ ไปต่างๆนานา เมื่อได้เวลาก็พลอยหลับไป พร้อมกับสัตว์ในจินตนาการ มีอยู่คืนหนึ่ง เมื่อทุกคนในบ้านเข้านอนไปได้สักพัก ยังไม่ทันจะหลับ ก็ได้ยินเสียงแปลกประหลาดเป็นเสียงร้องไห้ของใครคนหนึ่ง เหมือนเสียงเด็กไม่เกิน10 ขวบ พักหนึ่งดังขึ้นแล้วค่อยๆแผ่วลง เด็กหญิงตัวแข็งขนลุกชูชัน หันไปถามแม่ที่นอนข้างๆว่า แม่ ได้ยินเสียงใครร้องไห้ไหม นอนไปอย่าไปทักลูก เมื่อถูกแม่ปราม ก็ได้แต่นอนฟังเสียงร้องไห้ที่น่าขนลุกต่อไป เสียงนั้นค่อยๆห่างไปจนเงียบสนิท พอตกรุ่งเช้า บรรดาเพื่อนบ้านต่างก็จับกลุ่มคุยกันถึงเสียงเมื่อคืน ต่างคนก็ต่างได้ยิน ดังจากหัวบ้านถึงท้ายบ้าน ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เป็นเสียงของผีค้อย มันขึ้นมาจากห้วย เมื่อเด็กน้อยยิ่งฟังก็ยิ่งสงสัย จึงหันไปถามแม่ที่ยืนข้างๆผีค้อยมันเป็นยังไงหรอแม่ รูปร่างมันเหมือนเด็ก แต่มีกำลังเหมือนผู้ใหญ่ มันไม่ทำร้ายคน หากไม่ไประรานมันก่อน ถ้ามันผ่านมาอีก แอบดูอยู่ในห้องได้ไหมแม่ จะดูทำไมไม่ใช่ของน่าดู เด็กหญิงเฝ้ารอเสียงนั้นทุกคืน อยากจะเห็นตัวเป็นๆผีร่างเล็ก ที่ส่งเสียงร้องไห้เยือกเย็น จนหน้าขนลุก วันแล้ววันเล่า แต่ก็ไร้วี่แวว ผ่านไปนานจนกระทั่ง วันหนึ่งยามบ่าย แม่ชวนไปหาปลาในท้องห้วย เป็นปลาซิวปลาสร้อยเล็กๆน้อยๆพอแกงได้สักหม้อ สองแม่ลูกพากันหาปลาอยู่ครู่ใหญ่ ก็ได้ยินเสียงนั้นขึ้นมาอีกครั้ง เสียงร้องไห้อย่างโหยหวน ล่องมาตามลำห้วยที่ลดคดเคี้ยว เสียงหุยไห้ใกล้เข้ามาทุกที แม่เสียงผีค้อย อย่าไปทักรีบขึ้นฝั่งเร็ว สองแม่ลูกทิ้งตะคองแล้ววิ่งหนี โหนตัวกับรากไม้ขึ้นฝั่ง ทั้งสองไปซ่อนอยู่หลังต้นมะเดื่อ เด็กหญิงกอดแม่ตัวสั่นงึกงัก อยากจะมองแต่ก็ไม่กล้ามอง ได้ยินแต่เสียงหินถูกเหวี่ยงทิ้งตูมตามตูมตาม เหมือนใกล้แค่ไม่กี่วา เด็กหญิงรวบรวมความกล้า ค่อยๆแอบมองจากหลังต้นไม้ แล้วก็ได้เห็นร่างนั้นเต็มตา มันรูปร่างเล็กผอม ผิวดำ เส้นเอ็นสะพรั่งไปทั้งร่างกาย ดวงตามันเหมือนดวงตาผีตาย ไร้แววตาของสิ่งมีชีวิต มันกระโดดไปมาว่องไวในท้องห้วย ยกหินใหญ่ๆ ขนาดผู้ใหญ่ หามสามหามสี่ได้สบาย ยกขึ้นหาปูหาหอย เมื่อได้แล้วก็วางหินลงดังตูม จนกระทั่งมันมาถึงตะคองใส่ปลาที่ถูกทิ้งไว้ มันยกเทพรวดรวดเดียวเข้าปากเคี้ยวกรวบกราบ ทิ้งตะของลงพื้นและกระโดดล่องไปตามห้วย จนกระทั่งหายลับตาไป แม่ไม่กล้ากลับไปเอาตะของ ทั้งสองจึงต้องกลับบ้านมามือเปล่า พอถึงบ้าน ก็กะว่าจะเล่าให้พ่อฟังว่า ไปเจออะไรมา แต่ก็ไปสะดุดตากับอะไรบางอย่างข้างๆเสาบ้าน มันเป็นมัดฟืนเล็กๆ2 มัด พร้อมกับไม้คานสอด เหมือนใครมาลืมทิ้งไว้ แต่ขนาดมันเล็กแปลกกว่าฟืนทั่วไป แม่แล้วนั่นหาฟืนของใครน่ะ ช่างมันอย่าไปยุ่ง ของแมงบ่ดีกิน ไม่ยุ่งก็ไม่ยุ่ง ไม่อยากไปใกล้ด้วยซ้ำ คืนนั้นเลยปล่อยให้หาฟืนประหลาดอยู่ที่เดิม แต่พอรุ่งเช้า หาบนั้นก็หายไปเสียแล้ว คุณยายเล่าเรื่องให้พ่อฟัง พ่อก็ให้คาถาทักผีค้อยมา1 บท เมื่อเจอมันให้บริกรรมมันจะร้องไห้แล้วหนีไป หากอยากจะแกล้งมัน ก็ให้เอาหนามไผ่ไปขวางทางที่มันผ่าน พอตกลงกลางคืน มันจะร้องไห้เพราะผ่านไม่ได้ ยายว่าผีค้อย ถึงแม้จะรูปร่างประหลาด แต่ขี้แยจนออกจะน่าสงสาร เป็นอมนุษย์ที่เกิดมาเพราะกรรมวิบาก จมอยู่กับความทุกข์ยาก อยู่นานแสนนาน บุญทานใดๆก็รับไม่ได้ เพราะเป็นจำพวกอสุรกาย จำต้องวนเวียนอยู่จนหมดกรรมไปเอง ใครชอบเที่ยวป่าเที่ยวเขาบ่อยๆ ยามค่ำคืน หากได้ยินเสียงเหมือนเด็กร้องไห้วังเวงมาจากห้วยหนองลำธาร สันนิษฐานไว้ก่อนว่า อาจเป็นเสียงของผีค้อย ที่ร้องไห้โหยหวน ด้วยใจทุกโศก ให้ท่านลองแผ่เมตตาดู เพื่อใจที่ทุกข์ร้อนของเขา จะบรรเทาลงไปได้บ้าง